กับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง MP Diary นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม xshot เหมือนเดิมนะ เปิดมาก็ ยิงกันมันเลย วันนี้ผมก็มาเล่นด่านสไนด่านโกดังอาวุธนะ โดนหลัง วันนี้ผมก็เอาตัวพี่เล็กมาเล่นนะ มาเล่นสไนสักหน่อย ตอนแรกว่าจะไปเล่นด่านมัมมี่ละ แต่แม่งหาห้องยากนะด่านมัมมี่นะ เฮ้ย สองตัว ตัวฟรีตัวฟรีเอาไม่โดน เฮ้ยไม่โดน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหลบก่อน ตอนแรกผมว่าจะไปเล่นด่านมัมมี่สักหน่อยแต่หาห้องไม่เจอ ไม่ใช่ว่าไม่เจอมัน มันยังไงอะ เฮ้ย นี่ไงนี่ไงลอยหลังอะ มันใกล้จะจบแล้วอะผมก็เลย มาเล่นห้องสไนดีกว่า เฮ้ย ก็หลังจากหายไปนานนะเลยมาเล่นด่านสไนซะหน่อย <laughs> สไนรัว ก็ไม่ได้ทำคลิปหลายวันนะพอดีผมไปเที่ยวมาไง ช่วงสิ้นปีนะ เฮ้ยสไนน้ำสไนนี้ตรงนะ ผมลืมรับให้พี่เล็กอะ นี่ไง เฮ้ยข้างในมีหรือเปล่าไม่มี ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาจาก นี่ไงต่างจังหวัดไง ผมไปบ้านพี่ผมมา ที่ชลบุรี เพิ่งกลับมาก็มาทำคลิปเลยนะเฮ้ยเฮ้ยรัวไปไหนอย่ารัวไปไหน เฮ้ยรัวเกิน เอาทำได้ไงวะ โดนสไนรัว โอ้หน้าไม้ตัวนี้มาเล่นวะหน้าไม้ระเบิด หน้าไม้ตัวนี้ยิงสับโคตรไวดูดิ เอาหน่อยเอาหน่อย หลัง นี่ไงนี่ไง ผมว่าต้องมีตกใจกันบ้างแหละ โดนสไนนี้เข้าไป เฮ้ยไอ้ แม่งเอามีดมาฟัน ไหนแล้ววะ ไม่ทัน นี่ไงนี่ไง ตกใจเดตกใจเด ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เปลี่ยนสไนเล่นดีกว่า อ่า นี่เล่นบาร์ดีกว่า บาร์นี้ผมว่ามันยิงตรงดีนะ ถึงแบบมันจะยิงไม่ทะลุหลายชั้นก็ตาม แต่ผมว่ามันก็ยิงดีเหมือนกันล่ะ แตก เฮ้ยหลัง เฮ้ย นี่ไงมีดเหรอ สไนแล้ววะสไนนี้เสียดายมันใช้ไอเทมกระสุนอะ เฮ้ยข้าง ไม่ทันว่ะเล่นสไนนี่ เฮ้ย สับช้ามาหน่อย ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอาหน้าไม้ตัวเดิมมาเล่นว่ะ นี่มาสั้นๆนะเฮ้ยทำไมวิ่งไวจังวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เฉียเอ้ยเอาตัวพี่เล็กมาให้เขาปั๊ม อือ เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ นี่ไงนี่ไง ยิงไม่โดนเลยวะ เปลี่ยนสไนแป๊บเอาสไนแปดจุดห้ามาเล่นวะ ยิงไม่ค่อยโดนวะ นี่ไงสไนนี่มาเล่นเนี่ย ไอ้นี่ใช่สไนคิดมากหรือเปล่าวะ เออสไนคิดมากดีกว่า เฮ้ย หลังหลัง นี่ไงนี่ไง นี่ก่อนนี่ก่อน เฮ้ยนี่ไงมีดเหรอ เอ้าสไนรัว อือสไนน้ำเลยนัว แม่นดิ ยี่สิบเจ็ดตายยี่สิบสี่นะ เฮ้ยตรงดีกว่าสไนเนี่ย ตัวฟรีตัวฟรีตัวฟรีก่อน ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้ว่ะ สู้ไม่ได้เลย เฮ้ยอื้อหือเหี้ยเกิดเกิดพอดีเกิดพอดี เอช บี เหรอ เฮ้ยไม่โดนเลยว่ะ ไอ้เชี่ยเอ้ย ไม่โดนว่ะ นี่ไง เฮ้ยหลัง แม่งเอ้ยโดนสไนรัว แม่ง ตายเยอะชิบหายเลย โอ้โห ยิงแม่งดักรอเลย มาโชว์กากหน่อย ไหนวะ ได้ยินมันอยู่แถวนี้ ไงเพื่อนไงเพื่อน อือหือ นี่ไงนี่ไง มามามาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเออสวย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย นี่ไง เฮ้ยสับไม่ทันสับไม่ทัน เฮ้ยโดนอยู่นัดนึงสวย เฮ้ยตัวนึงตัวนึงอื้อหือโดนสไนรัว ไหนวะ ไหนวะเฮ้ยบน บนกล่องบนกล่องอือหือทำไมยิงไม่ออกวะ เฮ้ยไม่โดน นี่ไงโดนอยู่ นี่อีกตัวนึง นี่อีกตัวนึง เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนอื้อหือ เฮ้ยใครทักมาวะใครทักมาวะ ข้างบนข้างบน นี่ไงนี่ไง นี่ ไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนภาษา นี่ผมเอาตัวพี่เล็กมาเล่นนะยังมีคนจำได้อยู่ เฮ้ยยิงไม่ออก ลูกด้านลูกด้านลูกด้านมาหน่อยเอ้าโดนลอยข้าง นี่ไง นี่ไง ใครว่าบังไหนวะ ไอ้บังมุกแน่เลย ไอ้บังมุกแน่เลย แม่งเปลี่ยนชื่อมา ผมไม่ได้เล่นหลายวัน <laughs> เพื่อนหายหมดแล้วตอนนี้สไนรัวเหรอสไนรัวเหรอ อื้อหือ ว่าละชื่อบังแม่งคุ้นๆ เฮ้ยไม่ใช่ดิคนละคนกันนี่หว่า เฮ้ยข้างล่างก็มี ไอ้เชี่ยแม่งบังมุก ผมเล่นไม่ได้บอกพวกมันไง มาคลิปเฉยๆ บังเอิญจริง นี่ไง ไอ้เชี่ยสไนรัว นี่ไง โดดไปข้างล่างละ เชาะเชาะ เชาะ ไอ้เชี่ยไม่โดน นี่ตรงนี้นี่เหรอนี่ไงบางมุกไอ้เหี้ยใส่เสื้อกล้ามแบบนี้ใช่เลย ใส่เสื้อกล้ามแบบนี้ใช่มันเลย นี่ไง อุ๊ย เฮ้ย เอ จี บี เหรอ โอ้โหโดน เอ จี บี เฮ้ยกระสุนหมดอื้อหือ ลูกนี้มีดไปเฉาะแม่งเลยว่ะ นี่เอ้าไม่ตาย ไม่ตายแต่ก็เกือบแล้ววะอ๋อตายไปแล้ว เฮ้ยมังอาจทำบังมุกเหรอ นี่ไงนี่ไง แม่งบังมุกเอาสไนอะไรมาเล่นวะ พี่สับไม่โดนเลยวะ เอาหน่อยเอาหน่อยเฮียตายหกสิบแล้ว ตายหกสิบแล้ว ไม่ได้ตอบบังมุกเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ใจเย็น เฮ้ย อื้อหือแม่งโดนดับปัก อื้อหือ ไอ้เชี่ย นี่ไงนี่ไง เล่นดิ เฮ้ย อื้อหือโดนสไนดัว ที่กดนั่ง ยิงนั่งยิงนั่งยิงไม่เป็นว่ะ อืมจบละ โอ้โคตรมันเลยสับกันยังมันอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ